สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการอัปโหลดไฟล์วิดีโอที่เราได้ถ่ายเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยนะครับพอดีผมได้ไปถ่ายนะครับผมได้ถ่ายตรงนี้นะครับผมได้ถ่าย แบบนี้ขึ้นมานะครับเป็นวิดีโอแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับผมถ่ายวิดีโอแบบนี้นะครับเป็นการอัดคลิปนะครับถ่ายอัดคลิป โดยถ่ายเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับราคาถูกๆเนี่ยครับถ่ายเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย พอผมถ่ายเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมจะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับการตรวจเนี่ยลอตเตอรี่นะครับการตรวจลอตเตอรี่
อัปโหลดไฟล์เนี่ยนะครับขึ้นไปไว้ที่ Google Drive ทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวนะครับ ผมขอออกไปก่อนนะครับ ผมจะอัพขึ้นไปเก็บไว้นะครับคือเครื่องนะครับด้วยความที่ว่าเครื่องเนี่ยมัน เครื่องรุ่นเก่านะครับแล้วก็ ในเรื่องของหน่วยความจำมันก็มีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราถ่ายวิดีโอไปแค่ถ่ายรูปไม่กี่รูปไม่กี่ครั้งเนี่ยหน่วยความจำมันก็จะเต็มนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอาขึ้นไปเก็บไว้บน Google Drive นะครับ Google Drive ซึ่ง เรา ได้สมัคร Gmail เอาไว้แล้วนะครับเมื่อสมัคร Gmail ไว้แล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ นำรูปหรือไฟล์งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโออะไรต่างๆของเราเนี่ยขึ้นไปเก็บไว้บน Google Drive หลังจากที่เราสมัครอีเมล1อีเมลเขาก็จะให้พื้นที่จัดเก็บบน Google Drive ของเราเนี่ยฟรีๆ15 กิกะไบต์นะครับ มาเริ่มกันเลยครับว่าผมจะเอาคลิปวิดีโอเมื่อกี้ขึ้นไปเก็บไว้ที่ Google Drive ได้อย่างไรนะครับก็เริ่มมาที่เราก็เปิดมาที่แกลเลอรี่เลยครับกดมาที่แกลเลอรี่นะครับ พอเปิดมาที่แกลเลอรี่นะครับ เปิดมาที่แกลเลอรี่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับผมก็ไปที่ วิดีโอนะครับกล้องเนี่ยครับเนี่ยผมจะเอาคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับขึ้นไปนะครับพอเรากดมาที่วิดีโอเนี่ยเห็นไหมครับดูนะครับแบบนี้นะครับพอผมกดมาที่คลิกไปที่วิดีโอเนี่ยมันจะมีเป็นรูปแชร์เป็นรูปตัดเป็นรูปลบเนี่ยครับเราจะทำอะไรกับมันนะครับ รูปแชร์ก็คือเป็นรูปตัวนี้นะครับเนี่ยที่เป็นรูปมีปุ่ม3ปุ่มนี้นะครับเราก็กดไปที่ปุ่ม3ปุ่มนี้เป็นการแชร์ แล้วเขาก็จะถามว่าแชร์เราจะแชร์ไปทางไหนเราแชร์ไปทาง LINE ทาง Google Drive หรือทาง Keep หรือทางอีเมลทางอะไรเนี่ยเราจะเก็บไปที่ Google Drive ตัวนี้นะครับเนี่ยกดไปที่ Google Drive นะครับ พอกดไปที่ Google Drive เนี่ยเขาก็จะบอกว่าชื่อนะครับตรงนี้เราจะเปลี่ยนไหมนะครับ ชื่อของไฟล์ที่เราจะอัปโหลดขึ้นไปเนี่ยผมจะเปลี่ยนนะครับ ผมจะเปลี่ยนไปว่าอัดคลิปนะครับผมจะบอกว่า อัดคลิป ใส่ชื่อคลิปไปหน่อยนึงนะครับว่าอัดคลิป ตรวจลอตเตอรี่นะครับ อัดคลิปตรวจลอตเตอรี่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะถามตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้อีเมลนะครับอีเมลไหนเป็นอีเมลของเราที่เราจะส่งขึ้นไปนะครับ เป็นอีเมลไหนนะครับ เป็นอีเมลไหนที่เราจะส่งขึ้นไปสมมุตินะครับของผมอีเมลนี้นะครับ ผมก็คลิกไปที่อีเมลนี้ เสร็จแล้วมันก็จะเลือกไปที่ ไดรฟ์ของฉันนะครับกดไปที่ไดรฟ์ของฉันนะผมจะบันทึกเลยนะครับ กดเสร็จแล้วก็กดไปที่ คำว่าบันทึกตรงนี้ครับปุ๊บนะครับ พอกดบันทึกเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะทำการเขาก็บอกว่ากำลังอัปโหลดนะครับเนี่ย ถ้าเราเลื่อนลงมาดูข้างบนเนี่ย กำลังนะครับกำลังทำการอัปโหลดจาก โทรศัพท์ของเราเนี่ยนะครับขึ้นไปบน Google Drive นะครับนี่นะครับไฟล์ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะขึ้นมาบอกว่าอัปโหลดแล้ว 1 ไฟล์แบบนี้นะครับทีนี้เราก็จะมาดูว่า ไฟล์ของเราเนี่ยมันเข้าไปอยู่ใน Google Drive ของเราจริงไหม แล้วก็วิธีการที่เราจะเอาลงมาใช้งาน หรือวิธีการที่เราจะเปิดดูเนี่ยบน Google Drive เนี่ยทำอย่างไรนะครับ เมื่อกี้เราอัปโหลดไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาตรวจสอบก็คือให้มาที่Google Chrome ตรงนี้นะครับ กดไปที่ Google Chrome นะครับ พอกดไปที่ Google Chrome เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราอาจจะพิมพ์หาหรือเราอาจจะกดไปที่ Google เลยก็ได้นะครับ Google นะครับ google.com แบบนี้ครับพิมพ์หาไป google.com เสร็จแล้วนะครับ ถ้าในโทรศัพท์ของเราเนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ เราก็ต้องกดไปที่ลงชื่อเข้าใช้งานระบบตรงนี้นะครับ พอกดมาแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เราใช้บัญชีนะครับ เราจะใช้บัญชีไหนนะครับ ถ้าเรามี Gmail อยู่แล้วนะครับ เราเคยสมัครอยู่แล้ว มันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับผมจะใช้ Gmail นี้แล้วกันนะครับ ผมก็กดไปที่ Gmail นี้นะครับ แต่ถ้า คือมันไม่มีมันก็จะขึ้นไปตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นมา ถ้าของใครที่ยังไม่ขึ้นมาแบบนี้มันจะขึ้นมาแบบนี้ให้ใส่นะครับ มาใส่แบบนี้เราก็ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ พอกดถัดไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ แต่อันนี้ Google ได้ทำการจดจำรหัสผ่านของผมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่ต้องใส่อีกนะครับ ก็กดไปที่ถัดไปนะครับ พอกดมาที่ถัดไปแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปดูนะครับ โดยการกดไปที่ แอป Google นะครับ ที่เป็นปุ่ม 9 ปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่ม 9 ปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บเขาจะถามว่าคุณจะทำอะไรนะครับนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นแอปต่างๆของ Google ที่เขามีไว้ให้บริการเราใช้ฟรีแค่สมัคร Gmail เดียวนะครับ เราก็จะสามารถที่จะใช้งานแอปต่างๆ พวกนี้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบอีเมล การมีดปฏิทิน หรือ แปลภาษาหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำพวกเกี่ยวกับการเรียนการสอน Google Classroom นะครับแล้วก็ต่างๆอีกมากมายนะครับทีนี้เราจะเข้าไปดูที่ Drive เราก็กดไปที่คำว่า Drive ตรงนี้นะครับกด Drive นะครับ พอกด Drive เขาก็จะถามว่าคุณจะเปิดด้วย Google Chrome หรือคุณจะเปิดด้วย Google Chrome หรือเปิดด้วย Drive นะครับมันมี 2 อย่างนะครับคำว่าเปิดด้วย Drive คือเขาจะเรียกแอป Drive เมื่อกี้เนี่ยขึ้นมาใช้งาน ถ้าเราเปิดด้วย Google Chrome ก็คือเขาจะเปิดเข้าไปสู่หน้าต่างของ Google Chrome แบบธรรมดาปกติเหมือนกับเครื่อง PC หรือโน้ตบุ๊กทั่วๆไป ถ้าเราจะเปิดด้วยแอปก็คือกดไปที่แอปนะครับถ้ากดด้วย Google Chrome ก็กดไปที่ Google Chrome แล้วเขาก็จะถามว่าคุณจะใช้ตลอดไปไหมเนี่ยตอนนี้ผมจะเปิดด้วยแอป แต่ผมจะเปิดแค่ครั้งเดียวไม่ได้เปิดทุกครั้งนะครับ ก็คืออยากให้มันถามเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเผื่อบางทีเราต้องการใช้งานแบบนี้นะครับ ก็กดไปที่เพียงครั้งเดียวตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็ยังจะถามอีกนะครับแล้วก็คือเขาก็ยืนยันนะครับว่าคือคุณมีหลายอีเมล คุณยังต้องการที่จะใช้อีเมลนี้เข้าไปสู่ Google Drive หรือเปล่า เราก็ตอบว่าตกลงนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาที่หน้าต่างของ Drive เราเห็นไหมครับเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับถ้าเรามาหาตรงนี้ไม่เจอเนี่ยครับเนี่ยมันเข้ามาแบบเนี้ยไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับมันก็เรียงตามชื่อเนาะมันก็ยาวมันก็เยอะนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยให้เรามาที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ กดไปที่ขีด3ขีดตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็บอกว่าล่าสุดนะครับล่าสุดมันก็จะเรียงจากล่าสุดลงไปนะครับ อันไหนที่ อัพโหลดขึ้นมาล่าสุดมันจะเรียงลงไปจนถึงเก่าสุดนี่นะครับ เป็นคลิปที่ผมเขียนไว้เมื่อกี้เนี่ยคือตรวจนะครับ อัดคลิปตรวจลอตเตอรี่นะครับ ผมก็ลองเปิดดูนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถดูออนไลน์ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเอาคลิปลงมาไว้หนัก
สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับการ
หนักหนักลงไปไว้ที่เครื่องนะครับเนี่ย
ลอตเตอรี่นะครับ การตรวจลอตเตอรี่
ไม่จำเป็นต้องเอาเดี๋ยวนะครับ
นี่เป็นลอตเตอรี่งวดที่แล้ว
ไม่จำเป็นต้อง ให้มันมาหนักที่เครื่องของเรานะครับ ให้ขึ้นไปอยู่ที่ Google Drive แล้วเราสามารถเปิดดูได้เลย แล้วก็ไฟล์ที่เราคิดว่านะครับ ผมก็ออกไป แล้วผมคิดว่าไฟล์ที่อัปโหลดขึ้นไปเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ลบออกจากในเครื่องได้เลยนะครับนี่นะครับเนี่ยผมจะดูนะครับถอยหลังไปก่อน ผมจะลบคลิปนี้นะครับที่ผมได้อัปโหลดไปเมื่อกี้นะก็กดมาที่คลิป แล้วก็กดไปที่รูปถังขยะแค่นี้นะครับดูนะครับ กดตรงนี้ใหม่นะครับ กดที่คลิปใหม่ไม่ใช่กดที่เล่นนะครับ กดที่คลิปนะครับ แล้วก็กดที่คลิปแล้วก็กดไปที่ถังขยะเพื่อที่จะลบนะครับ ผมก็จะบอกว่าเขาบอกว่า1รายการจะถูกลบเราก็ตอบไปที่ว่าตกลง ลบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ คลิปก็ลบเสร็จเรียบร้อยพื้นที่ของเราก็ได้กลับคืนมานะครับ อันนี้ก็คือการอัดคลิปหรือถ่ายรูป แล้วก็อัปโหลดรูปภาพหรือไฟล์หรือคลิปวิดีโอเนี่ยของเรานะครับจากโทรศัพท์มือถือขึ้นไปเก็บไว้บน Google Drive ได้แบบง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างสำหรับท่านที่เมมเต็มนะครับโหลดอะไรก็ไม่ได้ถ่ายรูปก็ไม่ได้ หรือว่า โหลดแอปอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าเมมมันเต็มนะครับ ก็ สามารถที่จะทำแบบที่ผมแนะนำเนี่ยได้นะครับ แล้วก็ ถ้าท่านใดที่เข้ามาเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องให้เลยนะครับก็อยากจะรบกวนนะครับให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับถ้ามีคลิปดีๆนะครับจะได้รับชมคลิปดีๆจากทางช่องของเราต่อไปนะครับ